เรามันเห็นก่อนไหมหรือว่ายังไง
เต้ บัฟเลยก็ได้
ไป
Do it! Do it!
Go วู้ฮู้ไปแล้ว
I'm fast as fuck, boy.
ตีขามัน
มันมี
ตีขามัน ตีขามันเฮ้ย นี่ไงแล้วเออ
โอ๊ยเชี่ยอะไรเนี่ย
อืมกรีดร้องฟลุป ย่า เฮ้ยอ๋อมันเปลี่ยนที่ เปลี่ยน position เดี๋ยวพ่นไฟ
เนื้อพ่นไฟ
เออมันพ่นกัน ยาเจ้ากู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้กูดาวยัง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 ไม่จบเฮ้ยยังยังยังโอ้ย อุ้ยตัวเผาคนอื่นหมดเลยไม่เฮ้ย สารเลว เฮ้ย เดี๋ยวโห นี่แน่ กวาดเอ้า สามีนาไม่มีโอ้ยเยอะอืม แต่ยาแป๊บแบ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 บ เฮ้ยพ่นไฟพ่นไฟ โอ้ยโดนอีกแล้ว
เฮียแรงแสบ
โอ้โหมันย้ายโพ มันย้าย position
พ่นอีกแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้ยเชี่ย หลบแล้วแม่ง
อ้าวตาย
เอาตาย
<laughs> ไม
มันจี่ไฟเลย
่ จี
ไอ้เหี้ย ฝากรอตีนด้วย
มาแล้ว กูโดด ผู้ชอบ เประเขาให้ เดี๋ยวเอี้ย
โอ้โหโซอยู่อย่าง
โอ
โซอยู่อย่างไกล
้ เฮ้ย นี่แน่ กวาดโอ้ย เอา มาน้ำไม่มี หลบแป๊บโอ้ยโย
เก็บโซแล้ว
เดี๋ยวอะไรอ่ะออกมาเตรียมพุ่งเตรียมพุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มี
Surprise, motherfucker.
อุ้ยโอ้โห
invade
แม่งบุกมีคนบุกมีคนบุก
invade มีคนเสือกไม่นะ โอ้ย อะไรกันเนี่ยฮัลโหล เกือ มีคน invade มีคนมา invade
อุ้ยแล้วโดนแมงปอ
ฮะ
แมงปอตี
เอา
เอ้ยอินเวดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นตัว
เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
มันพ่นไฟ
ไม่ได้แกมาแล้วปะมาแล้วปะ
ไม่รู้ ไม่เห็นอะไรแล้วโอ้ย นี่ไงเจอตัวแล้ว
นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นอยู่นู่น
หนีก่อนหนีก่อนหนีตั้งหลักก่อนหนีตั้งหลักก่อนหนีตั้งหลักก่อนตั้งหลัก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 ก่อนเซฟเดี๋ยวสู้กับมังกร
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิ่ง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 โอ้ไฟแล้วโอ้ไฟแล้วว้าว โอ้
ตามผิด
ว้าวโอ้พ้นแล้ว กูพ้นแล้ว
หลบได้หลบได้หลบได้
เอ้า จะมาหาการเชื่อมต่อเอ้ากลับโลกเดิมเดี๋ยว
เอาทำไมอ่ะ
เอ้า กลับโลกเดิมไอ้เหี้ยปัญหาเน็ตอะไรของมันวะ
แล้วอินเวดมันก็หลุดปะไออินเวดมันไม่หลุดไอชิบหาย
ไม่รู้ อีเวน เรียกกูเรียกกูเอากูเข้าไอ้เซ็ก
จะเรียกยังไงจะเรียกยังไงแล้ว
จุดแล้วจุดไอ้ชิบหายเลยเดี๋ยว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 เชี่ยไม่เขี้ยว
เอ้ย ก่อนมึงฆ่าวันนี้มึงก่อน
เออ กูเห็นแต่ตอนนี้เนี่ยแม่ง
อ้าว
เฮ้ยกูเชิญแล้ว
เรียกแล้วเรียกแล้วอัญเชิญแล้ว
กูถูกเชิญแล้วรอแป๊บ รอกูแป๊บ
เฮ้ย
รอกูแป๊บ เลือดเหลือเยอะไหมเนี่ยมังกรอ่ะ
น้อยน้อยกว่าครึ่งน้อยกว่าครึ่ง
เอ้ยน้องเรากว่าครึ่งตัวเชี่ยประมาณไหนวะกูต้องดูด้วยตัวอัตตาตัวเอง
น้อยกว่าครึ่งอ่ะ
โอ๊ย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 เอาทำไมกูกลับมาโดนแล้วกูโดนโดนไฟเผาวะ
เอาทำไมโดนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนได้ไง
ไม่รู้
อยู่ไหนอะมังกรอะ
มันไม่มีไฟเอ้ยมันพ่นมันพ่น
ไหนอะเอ้าอยู่ข้างหลังกูก็ไม่บอกโอ้โห
มันพ่น
เอาโอ้โห ปั๊บรอเลยมามา มาคิดว่ากูกลัวเหรอฮะโอ้โหขวานแค่นี้กระจอกไอ้น้อง
อย่าเลยหนู
กระจอก กระจอกกระจอกว่ะไอ้น้องเฮ้ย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 กูหลบนะกูหลบนะกูหลบหมอบ กูหลบหมอบ
หมอบเหมือนกันหมอบเหมือนกัน
กูหลบหมอบพื้นที่เป็นประโยชน์เว้ยเอ้าเฮ้ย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 พ่นไฟ
ไปไหนบินไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลบ วู้
อุ้ยอุ้ยโดนได้ไงอ่ะอยู่ข้างหลัง
มาแล้ว อย่าร้องไอ้หนู ว้าวอีอีอีเชี่ยฮะ มา
ไอ้มันจะพ่น
นี่แน่โคตรก็เฮียแล้วมันตวัด เฮ้ยอันนี้ของจริงอย่า อ้าวไม่
เชี่ย
อ้าโอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันจะพ่นอีกเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 อย่านะ
อุ้ยอุ้ยตาย
<laughs> อีกแล้ว
เฮ้ยยัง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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โห
อย่าพึ่ง เฮ้ยกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ขวดสุดท้ายแล้วเอาขวดยาหมด
เอ้ยไปนะ
ยาหมดแล้วก็
เฮ้ยตะวัดมันจะ ตี เออรอกูอยู่รอกูอยู่รอกูอยู่กูเองกูเอง
หนีก่อนนะหนีหนีก่อนนะ
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงโอ้ยอีกทีนึงอี
หนีนะ
อีกทีนึง
วิ่งหนีแล้ววิ่งวิ่งหนีแล้ว
เฮ้ย เออ
เย้ แล้วดูเลือดดูเลือด
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงหลังกู ตีอีกแล้ว
เย้ เลือดเหลือแค่นี้